สวัสดีค่ะ มีรถสภาพสวยประวัติดีฟรีดาวน์ผ่อนสบายๆเดือนละ 5,000 บาทนำเสนอกันอีกแล้วนะคะ Toyota Vios 1.5G เกียร์ออโต้คันนี้ปี 2011 ค่ะ ภายในนะคะเป็นเบาะหนังนะคะ สีครีมนะคะ กระจกปรับไฟฟ้าพับไฟฟ้าค่ะ ระบบ central lock นะคะ Airbag ABS กุญแจรีโมทนะคะพวงมาลัย multifunction ค่ะ Airbag คู่ด้วยนะคะ ผ่อนสบายๆเดือนละ 5,000 บาทค่ะคันนี้ขอฐานเงินเดือนในรับรวมผู้เช่าซื้อที่ซื้อรถคันนี้ได้นะคะที่ 15,000 บาทขึ้นไปค่ะ ก็ซื้อรถคันนี้ไปใช้งานได้แล้วนะคะใครกำลังมองหารถสภาพสวยๆผ่อนสบายๆแนะนำเป็นรถคันนี้เลยนะคะ เป็นรถที่น่าใช้มากๆเลยนะคะ แล้วก็เป็นรถที่ประหยัดน้ำมันมากๆเลยค่ะ ตัว G ค่ะ มีสปอยเลอร์หลังด้วยนะคะ มีเซ็นเซอร์ด้านหลังอีกต่างหากนะคะ เครื่องยนต์เงียบมากๆเลยนะคะ แอร์เย็นเจี๊ยบเลยค่ะสำหรับรถคันนี้ค่ะ body สวยนะคะ ไม่มีอุบัติเหตุเลยนะคะ เอกสารไม่ยุ่งยากในการจัดไฟแนนซ์เลยนะคะ มีสำเนาบัตรประชาชนค่ะ สำเนาทะเบียนบ้าน statement ย้อนหลัง 6 เดือนนะคะ แล้วก็ใบรับรองเงินเดือนนะคะ มีที่วางแก้วน้ำด้วยนะคะ สภาพดีผ่อนสบายๆค่ะ Toyota Vios 1.5G เกียร์ออโต้คันนี้ปี 2011 ค่ะ สนใจยังไงโทรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะที่เบอร์ 092 5050858 ติดต่อแอมค่ะ